นี่เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นชัด ลงไปข้อหนึ่งแล้วว่า ถ้าเราจะทำอะไรไม่ให้เป็นทุกข์เราต้องทำด้วยสติปัญญา ที่เหมาะสมที่เพียงพอ อย่าไปทำด้วยกิเลสตัณหาในเรื่องนั้นเป็นอันขาด บางคนอาจจะคิดว่า ถ้าไม่ทำด้วยกิเลสตัณหาไม่สนุก ข้อนี้ มันมีความหมายแตกต่างกันเป็นสองอย่าง คือมันสนุกอย่างคนมีกิเลสตัณหา กับสนุกอย่างคนมีสติปัญญาอีกนั่นเอง สนุกอย่างคนมีกิเลสตัณหา ก็ต้องได้มานอนกายหน้าผากเสียน้ำตาสมหน้าสมน้ำหน้าของมันอีกตามเคย แต่ถ้าทำด้วยสติปัญญาแล้วไม่ต้องเป็นอย่างนั้น แม้จะไม่ต้องหัวเราะแม้จะไม่ต้องร้องไห้ ก็มีชัยชนะ อยู่ตลอดเวลา คือประสบความสำเร็จ สิ่งต่างๆเป็นไปด้วยดี เป็นผู้ที่มีความต้องการอันสำเร็จได้ โดยไม่ต้องร้องไห้โดยไม่ต้องหัวเราะ การเป็นอย่างนี้เรียกว่าเป็นความสนุกของบุคคลที่มีปัญญา ถ้าจะเรียกว่าหัวเราะก็หัวเราะเยาะอยู่ในใจ ส่วนเรื่องร้องไห้นั้นเป็นไม่มีเลย เพราะว่า การร้องไห้นั้นมันมาจากการไม่ได้สมตามที่อยาก ถ้าเราไม่อยากเสียแล้ว มันก็ไม่มีการที่ไม่ได้สมตามที่อยาก แล้วมันก็ไม่มีการร้องไห้หรือการต้องร้องไห้ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการร้องไห้ จะมีก็แต่การหัวเราะ แต่ก็ไม่ใช่หัวเราะเฮฮาอย่างคนโง่โง่ การหัวเราะเฮฮาเพราะได้อย่างใจของคนโง่โง่นั่น มันคู่กันกับการร้องไห้ มันเหน็ดเหนื่อยเพราะความอยาก เพราะฉะนั้น มันก็เป็นการร้องไห้อย่างโง่เขลาชนิดหนึ่งนั่นเอง คือการหัวเราะเพราะได้อย่างใจนั่นแหละ เป็นการร้องไห้อย่างโง่โง่อีกชนิดหนึ่งนั่นเอง เป็นนั้นว่ามันมีแต่ความ แผดเผามีแต่ความทนทรมานด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นผู้มีสติปัญญา ไม่มีกิเลสตัณหาที่เป็นเหตุให้ทำแล้ว มันหัวเราะแท้จริง คือหัวเราะด้วยจิตใจ หัวเราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นไปตามที่มันเป็นของมันเอง แล้วมันทำอะไรเราไม่ได้ มันทำให้เรามีความทุกข์ไม่ได้ เรามองเห็นอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นอย่างไรแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราหัวเราะเยาะมันเพราะเราทายถูก และในที่สุดเราหัวเราะเยาะมันเพราะมันทำอะไรให้เราเป็นทุกข์เป็นร้อนไม่ได้การหัวเราะอย่างนี้จึงผิดกันไกล กับการหัวเราะของบุคคล ที่หัวเราะสวนเสเฮฮา เพราะได้อะไรมาสมตามความอยากของตน การหัวเราะชนิดนั้น มันก็ต้องเป็นของสำหรับคนที่มีกิเลสตัณหาอยู่ดี คือต้องมีความอยาก กันได้สมอยากจึงหัวเราะ แต่ว่ามันจะสมอยากไปได้สักเท่าไร ในเมื่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ช้ามันก็ต้องร้องไห้ถ้ายังมีความอยากอันนั้นอยู่ คือความหลงอยากในสิ่งที่ได้มา หลงรักในสิ่งที่ได้มาอยากไม่ให้เปลี่ยนแปลงไป ในที่สุดมันก็ต้องร้องไห้เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าเพราะสิ่งทั้งหลายไม่เป็นไปตามที่ตนต้องการ ยิ่งรักมากยิ่งอยากมาก อยากจะให้เป็นไปตามความต้องการของตนมาก มันก็ยิ่งไม่เป็นไปตามความต้องการของตนมากขึ้นอีก เพราะตนอยากมากเกินไปนั่นเอง ถ้าตนอยากแต่น้อยมันก็พอจะเป็นไปได้บ้าง แต่ถ้าไม่อยากเสียเลย มันก็ไม่มีความผิดหวังในข้อนี้เลย จึงเป็นอันว่าไม่ต้องร้องไห้ และไม่ต้องหัวเราะชนิดที่เป็นการสวนเสเฮฮา การร้องไห้การสวนเสเฮฮาเป็นของคู่กัน และเป็นของบุคคลที่มีความอยาก ส่วนบุคคลที่มีชัยชนะ เป็นผู้ที่มีสติปัญญาสมบูรณ์นั้น มีแต่หัวเราะทั้งสองอย่าง คือเมื่อไม่เมื่อไม่เป็นไปตามที่ตนต้องการก็หัวเราะเยาะว่ามันเป็นอย่างนั้นเองของมันเองตามธรรมชาติ แม้มันเป็นไปตามต้องการก็หัวเราะเยาะว่าเราไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้เลย ไม่ใช่สิ่งที่เราจะหลงรักหลงอยากหลงต้องการจะมีมาก็ได้ไม่มีมาก็ได้ เราถือเอาเพียงความสะดวกสบายในการเป็นอยู่ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นจึงหัวเราะเยาะทั้งสองทาง คือทั้งที่เป็นไปตามต้องการและทั้งที่ไม่เป็นไปในทางที่ต้องการ จึงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์เลย ลักษณะของบุคคลเช่นนี้แหละเรียกว่าบุคคลผู้ชนะสิ่งทั้งปวง ไม่มีสิ่งใดมาทำบุคคลนี้ให้ร่าร้อนให้เดือดร้อนให้เป็นทุกข์ได้แต่ประการใด นับว่าเป็นอุบายวิธีที่ฉลาดที่สุดของมนุษย์เรา หรือจะถือว่าถ้าเป็นศิลปะ ก็เป็นยอดของศิลปะแล้ว ในบรรดาบุคคลทั้งหลายที่นิยมศิลปะนั้น ควรจะรู้จักศิลปะอันสูงสุดของมนุษย์กล่าวคือศิลปะที่เอาชนะความทุกข์ทั้งปวงได้นี่เอง เป็นนั้นว่าบุคคลที่จะบุคคลประเภทใดก็ตาม จะถือเอาความจริงก็ตาม จะถือเอาโดยเป็นอุบายวิธีก็ตาม จะถือเอาแม้แต่เป็นเพียงศิลปะก็ตาม เรื่องทั้งหมดนั้น ก็จะต้องเป็นไปในเรื่องของพระพุทธศาสนา คือเรื่องธรรมะ ที่ทำบุคคลให้เป็นพระอรหันต์ ให้อยู่เหนือความอยากเหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวงดังนี้ เป็นนั้นว่า ในบรรดาเรื่องราวทั้งหลายที่มนุษย์เราควรจะรู้ควรจะทำ นั่นไม่มีเรื่องใดจะประเสริฐสูงสุดไปกว่าเรื่องนี้ คือเรื่องที่ทำให้เราเป็นผู้ชนะอยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวงนี่เอง เพราะฉะนั้น เมื่อมีการกล่าวถึงพระอรหันต์ หรือการทำพิธีเป็นที่ระลึกแก่พระอรหันต์เช่นเรากระทำในวันนี้แล้ว เราจะต้องระลึกนึกถึงความชนะ คือความชนะสิ่งทั้งหลายทั้งปวง จนไม่มีสิ่งใดมาทำให้เราหัวเราะหรือร้องไห้ได้ แต่จะมีสติปัญญาสำหรับหัวเราะเยาะหัวเราะอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นการหัวเราะเยาะ หัวเราะเยาะด้วยสติปัญญาอยู่ในภายในคือมีความสนุกสนาน ตามแบบของบุคคลผู้มีปัญญานั่นเอง ไม่ต้องสนุกสนานไปตามแบบของบุคคลที่จะต้องหลั่งน้ำตา หรือหัวเราะชนิดที่ทำให้ท้องคัดท้องแข็ง เหนื่อยอกเหนื่อยใจเช่นเดียวกันกับการร้องไห้